จริงๆแล้วเนี่ย เป็นการรวมตัว AF ครั้งใหญ่หนึ่งครั้ง แล้วก็เป็น AFC แต่ว่า จะมีรุ่นแก่ คนหนึ่ง ที่ดึกดำบรรพ์ ยุคไดโนเสาร์อะไรอย่างนี้ เป็นคนเดียวที่แก่ที่สุดใน AF นะตอนนี้ เราอยากจะเรียนเชิญท่านมาร้องหน่อย กับรุ่นใหม่ อีกคนหนึ่งรุ่น6เอาเป็นว่าเรามาฟังเพลงเพลงนี้ เป็นเพลงที่รวมตัว AF กันอีกหนึ่งครั้ง อยากให้ทุกคน มาช่วยร้องเพลงนี้นะ ฟังอยู่เอ๊ะมันจะพูดอะไรวะ อ๋อ จะส่งให้พี่นัทขึ้นมาร้องนี่เอง อ่ะมา
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
ยังนะ เอาพี่เก็บดาบพี่ไปแล้วเหรอ ไหนกำลังมันเลย
สดๆกันเลยตรงนี้
อ่ะ
หากเปรียบกับชีวิตของคนเมื่อยามสุขล้นจนใจ มันยังไม่อยู่ ก็คงเปรียบได้กับฤดู คงเป็นฤดูที่แสนสดใส ใจ นั้นความรู้ที่พบใจบอกกับตัวเองเอาไว้ว่าจะต้องมีวันหายด้วยกันเมื่อไรที่เราเจอทุกฤดู ความแตกต่าง เมื่อวันเวลาที่ฝนช้า ฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ เมื่อวันที่พ้นจากช้ำใจจากความผิดหวังจนใจมันรักไม่ทัน เป็นธรรมดาที่เราต้องไว้วัน ก็ วันที่อะไรมันเปลี่ยนไป อย่าไปกลัวเวลาที่ฟ้า ไม่เป็นใจ อย่าไปคิดว่ามันเป็นวันสุดท้าย ต้องมีวันจาก ที่จะกลัว
ทำให้เราได้เข้าใจว่า
สุดยอดมาก